เที่ยวสามวัดสวยในเมืองสุพรรณบุรี ทริปนี้แจกเจ็ดพิกัดเด็ด พาไปครบทั้งมูขอพร เที่ยวที่พักสวยเปิดใหม่ และมาชิมขนมร้านดัง เริ่มพิกัดที่ หนึ่ง วัดสัมปะซิว พามาที่อุโบสถ หกร้อย กว่าปีค่ะ มากราบหลวงพ่อสมปรารถนา ท่านจะมีชื่อเรื่องมาขอพรปลดหนี้สางหนี้สิน จนหลายคนเนี่ยเรียกว่าหลวงพ่อสางบัญชี แล้วไฮไลท์เด็ดนะคะ คือมาตามหาโดราเอมอนที่ซ่อนอยู่ในจิตรกรรมฝาผนังไทย บอกเลยว่าวัดนี้สร้างชื่อเสียงดังไกลทั่วโลก เสร็จแล้วนะคะ พามากับหลวงพ่อทองสำริดพระพุทธรูปอายุพันกว่าปี ที่หล่อด้วยทองมงคล เก้า ประการ เชื่อว่าใครมาขอพรเนี่ยจะสำเร็จสมปรารถนา พามามูกันต่อที่พิกัดที่ สอง วัดแคสุพรรณบุรี เริ่มที่ถ้ำนาคาสุดขลัง ภายในประดิษฐานพระพุทธมงคลนาคโมลี แล้วมากราบหลวงปู่คงนั่งบนพญาต่อ ขอให้หน้าที่การงานและธุรกิจมั่นคง แล้วพลาดไม่ได้ต้นมะขามยักษ์พันปี หลักฐานตำนานขุนแผนเสกใบมะขามเป็นตัวต่อตัวแตนใช้สู้กับข้าศึกได้จริง ปิดท้ายกันที่คุ้มขุนแผนค่ะ จะเป็นเรือนไทยโบราณที่เหมือนเราได้ย้อนไปในวรรณคดีเลย มานั่งพักกันที่พิกัดที่ สาม ค่ะ Simply Coffee Roaster คือกลับบ้านไปเนี่ยอาจจะคิดถึงสุพรรณบุรีเพราะร้านนี้เลยค่ะ เป็นกาแฟ specialty ที่อร่อยมาก แล้วที่นี่เนี่ยเขาคั่วเมล็ดเองด้วย เสร็จแล้วนะคะ พามานอนพักกันที่พิกัดที่ สี่ วิลล่าสวยเปิดใหม่ได้วิวทะเลสาบ ชื่อว่าอิสรี Natural Resort ห้องเขาจะตกแต่งสวยแล้วบอกเลยว่าอุปกรณ์เนี่ยครบมาก ตื่นเช้ามานะคะ ก็จะมีฟรีอาหารเช้าอร่อยๆไว้บริการอีกด้วย เช้านี้นะคะก็มาทำบุญใหญ่กันที่พิกัดที่ หก วัดป่าเลไลวรวิหาร โอโอพามาห่มผ้าหลวงพ่อโต พระพุทธรูปเก่าอายุกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปี ส่วนภาพจิตรกรรมฝาผนังนางวันทองที่วิหารคดตรงนี้นะคะทำให้อิงค์วรันธรเนี่ยได้รับบทนางวันทองคนล่าสุดเพราะว่าหน้าเหมือนมาก แล้วพามาชมคุ้มขุนช้างที่สวยอลังการมาก ข้างในจะเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะ ก่อนกลับเนี่ยก็ต้องพามาที่พิกัดที่ เจ็ด ให้ได้ เอกชัยสาลี่ เขาจะเป็นเจ้าดังของเมืองสุพรรณที่ทำขนมมาน่ากินเยอะมาก ต้องมาลองชิมขนมสาลี่ของที่เอกชัยนะคะ คือเขาจะแทบไม่ฝืดคอเลย แล้วโอ้ขอแนะนำเปี๊ยะมงคลยักษ์ไข่เค็มบึ้มจัดเต็ม ห้า ฟอง อีกอันที่ชอบนะคะ คือขนมเปี๊ยะไส้มันเทศไข่เค็ม ทริปดีๆแบบนี้ยังมีอีกเยอะก็ติดตามเป็นกำลังใจให้โอและช่องกินเที่ยววัดด้วยนะคะ